สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Let's Read the Card อ่านไพ่กันนะคะ วันนี้ค่ะพลอยมาในหัวข้อ คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับในแง่ของความรักนะคะ ก็จะมีไพ่ใบที่หนึ่ง สอง สาม เลือกไพ่ใบที่ดึงดูดใจที่สุด และไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณกำลังดึงดูดใครเข้ามานะคะ คนที่คุณนะคะ กำลังดึงดูดเข้ามาเนี่ย คนคนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่เขาเนี่ยจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกับคุณ เป็นคนที่คุณเคย ทำอาจจะทำงานร่วมกัน หรือว่าออกไปสังสรรค์ด้วยกัน รู้จักกันในแง่ของการทำงาน หรือว่าในแง่ของเพื่อนๆมาแนะนำให้กับคุณได้รู้จักนะคะ คนคนนี้เนี่ยภายนอกเนี่ยเขาก็จะดูเป็นคนที่สดใสเข้าสังคมเก่งนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก แล้วก็อยู่คนเดียวนะคะ จะมีความเหงาความอ้างว้างอยู่ในตัวของเขาด้วย เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากนะคะ มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นหัวหน้าของเป็นระดับหัวหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่ ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้คุณนะคะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็ได้ แต่ว่าในเรื่องของแวดวงสังคมการทำงานหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยทำให้คุณกับเขาเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้พร้อมกัน เป็นคนเก่งแล้วก็ฐานะดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เขาเป็นคนแบบไหนอีกบ้างนะคะ คนที่คุณกำลังดึงดูดเขาให้เข้ามานะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ รักใครรักจริง เวลาที่ชอบเนี่ย เขาก็จะแสดงออกมาให้คุณได้รับรู้เลย เป็นคนที่ เอ่อ ขยันทำมาหากินนะคะ มีลู่ทางในการทำมาหากินอะไรใหม่ๆ แล้วเขาเนี่ย อย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าเขารักเขาชอบเนี่ย แล้วเขาจะแสดงออก เขาจะหยิบยื่นโอกาสนั้นให้คุณเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเขาเนี่ยค่อนข้างดูดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้แอบหรือว่าไม่ได้ปิดบังความรู้สึกใดๆ รู้สึกแบบไหนเขาก็จะแสดงออกไปแบบนั้น คือเขาอาจจะดูซับซ้อนในช่วงแรก เราอาจจะดูเขาไม่ออก แต่ว่าหากเราและเขาอะค่ะ ได้มีการแสดงความรู้สึกของกันและกันออกไปอะ เขาเองก็จะแสดงความรู้สึกที่ตรงไปตรงมาให้คุณได้รับรู้เหมือนกัน นับว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เนี่ย มองหาได้ ตา เอ่อ มอง คุณจะเจอเขาเนี่ยจาก แวดวงสังคมที่คุณอยู่ เป็นเพื่อน เป็นคนที่ทำงาน เป็นหัวหน้า หรือว่าเป็นการทำงานที่อยู่ใน อ่า เดียวกับคุณ ลองมองหรือว่าลองสังเกตดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ขอคำแนะนำจากไพ่กันดีกว่านะคะ สำหรับคุณกับคนคนนี้ คนที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาเนี่ย ไพ่มีคำแนะนำยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ดูซับซ้อนอะไรนะคะ เขาจะเป็นคนแบบ ตรงไปตรงมา มีอีโก้นิดหน่อย แต่ว่าจะไม่ได้ใช้อีโก้กับคนรัก แต่จะใช้กับการทำงานมากกว่า มันจะมีความเฉียบแหลมเฉียบคมในการทำงาน เขาคนนี้เป็นคนที่ ไม่ลังเล เป็นคนที่มั่นใจ แล้วก็ เวลาที่เขาจะต้องตัดสินหรือทำอะไรอะค่ะ เขาก็จะแบบฉึบเลย แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย เขาค่อนข้างอ่อนโยนกับเรา ก็คือมุมทำงานกับมุมของความรักเนี่ย จะเป็นกันคนละเรื่องเลย ทำงานเนี่ยดูเป็นคนดุ เป็นคนที่ ทุกอย่างต้องเป็นตามระเบียบแบบแผน แต่ว่าในมุมของความรักเนี่ย เขาจะมีความยืดหยุ่นให้มากกว่านั้น มีความอ่อนโยน เอาอกเอาใจนะคะ มีอะไรก็เป็นคนตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม อ่า คำแนะนำนะคะ จากไพ่ พลอยมองว่าเขาเนี่ย ไพ่เนี่ยกำลังจะบอกว่า <coughs> คุณเนี่ยไม่ต้องพยายามไปค้นหา หรือว่ามองหาว่า เขาคือใคร เพราะว่าคุณเนี่ยจะดึงดูดเขาให้เข้ามาหาคุณเอง นกกำลังดึงดูด นะคะ คุณกำลังดึงดูดนกให้เข้ามาหาเอง คุณแค่ทำตัวให้อ่าเป็นปกติที่สุดนะคะ ใช้ชีวิตให้เป็นตามปกติเลย ไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้อง เครียดอะไรทั้งนั้นนะคะ อยู่เฉยๆ ใช้ชีวิตไปตามปกติ แล้วเดี๋ยว คนคนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาหาคุณเองให้คุณได้รู้ตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดมากหรือว่าออกไปใครใครใครคือคนคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาแสดงตัวให้คุณได้รับรู้เอง ตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบปกติได้เลยนะคะ ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กด Like Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Let's Read the Card แล้วมาอ่านไพ่กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามานะคะ เรามาดูกัน คนที่คุณกำลังดึงดูดเขาให้เข้ามาในตอนนี้นะคะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่คุณเคยจบความสัมพันธ์กับเขาไปแล้ว อาจจะเป็นแฟนเก่า เพื่อนเก่า หรือว่าเป็นคนเก่าๆที่คุณเคยคุยหรือว่า <coughs> เคยมีความรู้สึกด้วยกัน หรือว่าเคยรู้จักกันมาก่อน ก็คือเป็นคนที่มีความห่างเหิน หรือว่าเป็นคนที่ เราไม่ได้มีการติดต่อกันแล้วอะค่ะ เขาก็จะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามโชคชะตา ตามเวลาที่มันสมควร ตามโอกาสต่างๆ คุณอาจจะบังเอิญได้เจอกับเขาในสถานที่ที่คุณไม่ได้คาดคิด แล้วพอเขาเห็นคุณแล้วอะค่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความโดดเด่นมากกว่าที่เคยเป็นอยู่ มีความ สวย มีความหล่อ มีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดใจเขา ทำให้เขาเนี่ยกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาเนี่ยกลับเข้ามาในครั้งนี้เนี่ย ตัวเขาเองก็มีความพร้อม แล้วก็มี การพัฒนาตัวของเขาเองเข้ามาด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็ในเรื่องของการงานของเขานะคะ เขาคนนี้เนี่ยกลับเข้ามาเนี่ย เขาจะไม่ใช่คนเดิม เช่นเดียวกัน คุณก็ไม่ใช่คนเดิมแบบที่เขาเคยรู้จักเหมือนกัน มันเหมือนเป็นการกลับมาเจอกันในแบบฉบับที่คุณและเขามีการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว เรามาเจอกันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของแต่ละคนในตอนนี้นะคะ ทำให้พอเขากลับเข้ามาเนี่ยเขามีความมั่นใจ แล้วก็อยากจะ มีความมั่นคงแล้วก็ไปต่อกับคุณเลยนะคะ การกลับเข้ามาในครั้งนี้เนี่ย หรือว่าการที่คุณดึงดูดเขาเข้ามาในครั้งนี้ค่ะ คือเขาได้มีการวางแผนมาแล้วว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องไปได้ดีกว่าเมื่อครั้งก่อน เพราะว่าคุณเนี่ยก็ดูดี ดู เก่ง ดูมีอะไรหลายๆอย่างที่ดีขึ้น ตัวเขาเองก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ดีขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยมองไปถึงอนาคตว่าเมื่อกลับเข้ามาแล้วความสัมพันธ์จะต้องไม่เหมือนเดิม มันจะต้องมีความก้าวหน้าแล้วก็มั่นคงกว่าเดิมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมว่า เขาเป็นยังไงอีกบ้างนะคะ คนคนนี้ เขาค่ะ คือเขาเป็นคนที่ เข้ามาแล้วก็คือรวดเร็วเลยนะคะ เหมือนที่เราบอกตอนแรกเลยเนาะว่าเมื่อกลับเข้ามาแล้วเนี่ยมันคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของทั้งคุณและเขา มันทำให้เขาเนี่ยคิดไปไกลแล้วว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไง จะไปกันยังไงนะคะ เมื่อเขาคนนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงความรวดเร็วของการพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาเลย คือทุกอย่างเนี่ยมันจะไปเร็วแบบปุ๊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 บจนคุณแบบ เอ๊ะ นี่คือแบบสุดท้ายคืออยู่ๆก็อาจจะคบกันขึ้นมาแล้วก็ได้นะคะ เขาเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบให้คุณเนี่ยได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ให้คุณเนี่ยได้ลองในสิ่งที่คุณเนี่ยไม่เคยลอง คือเขาอยากให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เขาเนี่ยจะเป็นคนที่สร้างความมั่นใจในตัวเองให้กับคุณ สร้างความกล้าให้กับคุณนะคะ คุณเนี่ยจะได้ทำแล้วก็จะได้เจอกับอะไรใหม่ๆที่ตัวคุณเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อน คนคนนี้เนี่ยจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีสีสันแล้วก็สนุกสนานเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันดีกว่าว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ อ่ะพลอยขอดูใกล้ๆก่อน โอเค สีสันสดใส พอมองว่าไพ่เนี่ยกำลังแนะนำว่า คุณเนี่ย อาจจะ เมื่อเจอคนคนนี้แล้วเนี่ย คุณเนี่ยเมื่อเขาเป็นคนเก่าใช่ไหมคะ คุณอาจจะมีความสับสน มีความวุ่นวายอยู่ในความคิดหรือว่าความรู้สึก จนคุณรู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะ คิดมาก แล้วก็เหมือน เหมือนคุณเป็นแบบคนตัวเล็กๆที่กำลัง สับสน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดระเบียบความคิดความรู้สึกที่มันเข้ามายังไงดี เมื่อเขาคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ไพ่เลยบอกว่าคุณเนี่ย ค่อยๆมอง ค่อยๆจัดระเบียบ คือตอนนี้ทุกอย่างมันดูวุ่นวายไปหมด พอถึงสถานการณ์นั้น ตัวคุณเนี่ยจะปวดหัว จะคิดมากนะคะ ค่อยๆจัดระเบียบ ค่อยๆมองให้เห็นถึงจุด ทั้งเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ตอนนี้เนี่ยคุณและเขาเนี่ยโตกัน โตขึ้นมามากกว่าเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้แล้วว่าตอนเนี้ยเรามีเรื่องวุ่นวายอยู่ในสมอง เราไม่สามารถที่จะจัดระเบียบของมันได้เนี่ย คุณสามารถที่จะถอยออกมาแล้ว มองเข้าไปในปัญหานั้น เราจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในปัญหานั้นนะคะ แต่ว่าเราจะมานั่งแล้วเราจะจะเป็นคนมองเข้าไปในปัญหานั้นว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาที่มันอยู่ในหัวของเราเนี่ยคืออะไร แล้วเราค่อยๆหยิบจับมันเข้ามา เพื่อที่จะมาเรียงให้มันดูเรียบร้อยให้มันเป็นระเบียบ แล้วเมื่อนั้นเนี่ยคุณจะคิดออก คุณจะหายปวดหัวทันทีนะคะ มองปัญหาเข้าไป อย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในปัญหา ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ letsreadthecard แล้วมาอ่านไพ่กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามา เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามานะคะ ว้าว คุณนะคะกำลังดึงดูดคนที่คุณเนี่ยแอบรักแอบชอบเนี่ยให้เขาเข้ามานะคะ ตอนนี้เนี่ย คุณกำลังแอบชอบใคร หรือว่าคุณมีใครในใจ มีใครคนไหนอยู่ในสเปคหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่ อ่ากองนี้อาจจะไม่ตรงกับคุณนะคะ ลองดูกองอื่น เพราะว่ากองนี้เนี่ยไพ่ใบที่สามนะคะ คนที่คุณดึงดูดเข้ามาเนี่ย เป็นคนที่คุณเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่แล้ว เป็นคนที่คุณแอบรักแอบชอบ หรือว่าเป็นคนที่แบบตรงสเปคคุณอยู่แล้วนะคะ เขาคนนี้เนี่ย จะเริ่มมองเห็นคุณละ แล้วเขาเนี่ยก็จะเข้ามา ให้ความสนใจกับคุณ อยากจะเข้ามาจีบคุณนะคะ แล้วก็เข้ามาเนี่ย ตามส่องตามมอง แสดงความรู้สึก แสดงอารมณ์ต่างๆ อยากจะชวนคุณเนี่ยออกไปเดท หรือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกัน ไปกินข้าวดูหนังนะคะ หรือว่าแบบเหมือนไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยกันนะคะ เขาอยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณ อยากจะศึกษาคุณให้มากขึ้น แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็จะมีความสุขแล้วก็มีความพอมากๆ เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาคือเป็นคนที่อยู่ในใจอยู่ในสเปคของคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะคะ ที่คุณเนี่ยจะต้องปฏิเสธเขา คุณเองเนี่ยก็ มองเขารอเขามาสักพักแล้วนะคะ ในที่สุดตอนนี้เขาก็กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ แล้วก็ตั้งธงในใจเอาไว้ ว่าจะต้องเป็นคุณแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่ได้เข้ามาค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเนี่ย กำลังมีคนอื่น หรือว่าคุณเนี่ยมีแฟนหรือว่ามีคนรักอยู่แล้ว มันทำให้เขาเนี่ยไม่กล้า แต่ว่าตอนเนี้ยคือเขามั่นใจแล้วว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีใคร แล้วเขาเนี่ย อยากจะเป็นคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงอีกบ้าง อ่า ทุกคนเห็นถึงความเชื่อมโยงไหมคะ อ่า ไพ่ใบนี้มีการแอบมอง ไพ่ใบนี้ก็มีการแอบมอง ไพ่ใบนี้ก็จับได้ว่าเขาเนี่ยมาแอบมองนะคะ จากภาพ เนี่ยค่ะ คือคุณเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าคุณชอบเขา เขาเป็นสเปคของคุณ ส่วนเขาคนนี้เนี่ยก็แอบมอง แอบมองแอบส่องคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาเนี่ยไม่มั่นใจว่าคุณเนี่ยจะมีใครคนมีใครแล้วหรือยังเลยยังไม่กล้าเข้ามานะคะ ส่วนตัวคุณเองเนี่ยก็ได้แต่แอบชอบแอบมองเขานะคะ จนตอนนี้เนี่ยเขามองมาแล้วเขารู้แล้วว่าโอเคคุณไม่ได้มีใคร แล้วเขาเนี่ยพร้อมที่จะเปิดเผยตัว พร้อมที่จะให้คุณได้รู้แล้วว่าตัวเขาเนี่ยชอบคุณนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่า เขามองแล้วว่าโอเค เขามั่นใจแล้วว่าคุณไม่ได้มีใคร แล้วมันถึงเวลาที่เขาจะต้องแสดงตัวออกไปแล้วว่าเขาชอบคุณ อ่ะเดี๋ยวพลอยขอดูเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ กับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สาม นี่ มีความสดใสนะคะ เดี๋ยว ทุกคนจะเห็นนะคะว่า จะมีการแบบ เหมือนไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกันทางเดียวกัน ดอกไม้บานสะพรั่งนะคะ เมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ย คุณเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่าโลกนี้เนี่ยมันสดใสมากๆนะคะ มันเป็นการรอคอย มันเป็นการ แอบมอง มันเป็น อะไรที่แบบอยู่ๆเราก็สมหวังขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือดูสดใส ดู บานสะพรั่งสำหรับตัวคุณเลยนะคะ สามารถไปไหนมาไหนด้วยกันได้ ทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ มีทางเดินหรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกันด้วยนะคะ คุณกับเขาจริงๆแล้วเนี่ยแอบแบบเหมือนศีลเสมอกันด้วยนะคะ คือมันสามารถที่จะทำอะไรแล้วก็ไปด้วยกันอย่างราบรื่นได้อะค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างรอ ต่างคนต่างแอบชอบกันละกัน เมื่อมันสมหวังหรือว่าเมื่อได้มาเจอกันแล้วอะค่ะ เราจะมีเส้นทางหรือว่ามี การกระทำอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกัน ทำให้คุณและเขาเนี่ยสามารถที่จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์ได้อย่างราบรื่น ไม่มีอะไรที่ต้องมานั่งปรับหรือว่านั่งแก้อะไรกันขนาดนั้นนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบ สดใสราบรื่นแล้วก็เป็นอะไรที่ ต่างคนต่างตั้งตารอคอยมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ จบกันไปแล้วเป็นไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยต้องขอบคุณทุกคนที่กด Like Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ letsreadthecard แล้วเรามาอ่านไพ่กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ